จังหวัดลำปางนะคะ ชาวบ้านในโครงการพัฒนาพื้นที่เขตรอยต่อ เตรียมสืบสานงานศิลปาชีพตามพระราชดำริของแม่ของแผ่นดิน นี่เป็นภาพขณะที่สมาชิกโครงการพัฒนาพื้นที่เขตรอยต่ออำเภอเมืองปานและก็อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จังหวัดลำปางค่ะกำลังทำงานหัตถกรรมต่างๆด้วยหัวใจและความตั้งใจให้ผลงานออกมาดีที่สุดซึ่งงานหัตถกรรมทั้งหมดล้วนเป็นงานพระราชดำริที่พระองค์ท่านอยากให้ชาวบ้านเลิกตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่และทำนาซึ่งทำให้ป่าในพื้นที่เสื่อมโทรมและให้ชาวบ้านหันมาทำอาชีพที่ยั่งยืนในการทำงานหัตถกรรมต่างๆอย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาบุกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าพื้นเมืองแกะสลักไม้เครื่องจักสานและงานปักผ้า
โดยคุณยายอาลัยซึ่งเป็นสมาชิกโครงการรวมถึงเป็นผู้ถวายที่ดินเพื่อใช้เป็นสถานที่ดำเนินการโครงการพัฒนาพื้นที่เขตรอยต่อเปิดเผยว่าเมื่อปี 2539 พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยือนเห็นชาวบ้านมีอาชีพทำการเกษตรและตัดไม้เพื่อเลี้ยงชีพพระองค์ก็มีพระราชสวนีสร้างศูนย์แห่งนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาอาชีพให้กับชาวบ้านทำให้ชาวบ้านมีอาชีพและแก้ไขปัญหาความยากจนทุกครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาชาวบ้านในพื้นที่ก็จะคอยมารับเสด็จครับ
ตอนที่ท่านพระองค์เปิ่นเสด็จมาเปิ่นคือ ได้ถวายไอ้ที่ดินอย่างเฮอเปิ่นก็ได้ แก่เจ้าบ้านเปิ่นก็ได้มีงานทำขึ้นเจ้ามีลงต่อพาเนี่ย
ก็คือก่อนหน้าก็คือทำไร่เลื่อนลอยตัดไม้ทำลายป่ากันนี่หรือยังไงฮะ
เจ้าเจ้า ทำลายป่าทุกอย่างเนาะ แกอันพระองค์มันก็เป็นห่วงของชาวบ้านเจ้า ในตั้งป่าตั้งอย่างก็มันจะ ต้นไม้อย่างนี้เนาะ เปิ่นก็รักษาที่ป่าไม้ตีก็นี่ไว้ที่ดินอย่างไว้ เสียใจน้ำตาไหลแล้วนะเจ้า
โดยชาวบ้านหลายคนต่างบอกว่าพระองค์ทรงมีเมตตาเปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดินและทรงให้ชีวิตใหม่กับชาวบ้านพอทราบข่าวการสวรรคตของพระองค์ต่างก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและตั้งใจว่าจะสืบสานงานศิลปาชีพให้คงอยู่ต่อไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ